เธอน่ารักทุกคนเธอกินข้าวคนอะไรกินยังสวยอะกินยังดูดีอะ เมื่อกี้เพิ่งบอกลูกสาวว่ากินดีๆลูกเราเป็นดาราเราเป็นดาราซัดไปเลยลูก เออ ขออนุญาตใช้คำนี้ กินเยอะๆลูกจะได้มีแรงสู้ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ กินเข้าไปเยอะๆจะได้มีแรงสู้กับแอคปงแอคปั่นกับ FC อะไรก็ว่ากันไป น่ารัก คนอะไรก็ไม่รู้กินยังดูดีแกงแต่พี่เกียว คนขับรถคนใหม่ เธอแกงเก่งมากบอกพี่เขากินเยอะๆนู่นนี่นั่นพี่เขาไม่ชอบไงพี่เขาไม่ชอบอาหารเธอก็เลยแกงพี่เขา พี่เขาบอกรู้อย่างนี้กินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า น่ารักเวลาน้องคุยกันกับพี่อะไรอย่างเงี้ย ความน่ารักของเธอเธอน่ารักจริงๆ เนาะปากสวยมากปลายปากสวยมาก ดูดีไปหมดอะโอ้ยอวยใหญ่เลยบุ๋มก็นั่นแหละตามนั้นนะ
เอาอะไรพี่เคียวของพี่เคียวแล้วเนี่ย
อืม
ของพี่เคียว
ไป
หนูสั่งไหมพี่เคียวตัวนี้
จิ้มซอสที่มันมีซอสอะไรอ่ะ
ไม่ต้องจิ้มหรอก
อ๋อ
เออ แล้ว เราจะร้องขอชีวิต
ไม่น่ากินเลย ใช่
ใช่ แม่เคยดูซีรีส์ ยิ้มในวันที่ส้มไม่หวานไหม หนูกำลังดู เขาบอกว่ามันเศร้ามันซึ้งมาก
ใครเล่น
อ่ะ
ใครเล่นรู้ไหม
ไม่รู้ว่าชื่ออะไร ยิ้มได้ในวันที่ส้มไม่หวานอะไรสักอย่าง พี่ทีนสวัสดีครับผมไปโอริโอครับพี่ทีน มากินไก่ครับ Chicken Chicken ทอด
อ๋อเป็นของเกาหลี
พักโบกอม กินเยอะๆนะครับ ฮัลโหลอะไร กวานชิกใช่ชื่อกวานชิกเพลงอ่ะชื่อกวานชิก ดีนะ
ยิ้มไว้ในวันที่ส้มไม่หวาน
อืม เศร้ามาก
มันกินส้มเหรอ
ไม่ค่ะ แม่มันเป็นคนหาปลายังไม่ได้กินส้ม ก็อาจจะเปรียบเปรยเฉยๆหนูก็เอ้ยแต่หนูเห็นเขาส้ม
นึกว่าทำไร่ส้มอะไรอย่างเงี้ย
หนูในหนังเขาหนูเห็นเขาส้มมาปิ้งด้วยนะ มันจะเป็นรสชาติยังไงส้มมาปิ้ง
อิ่มแล้วอ่ะ
อิ่มแล้ว เอาเลยพี่เกียวเต็มที่ เต็มที่ไปเลย แม่จิ้มด้วยแม่จิ้มด้วย จิ้มเลยจิ้มเลย อ่ะ มีคนคอมเมนต์ว่า เมื่อวานพี่เขาขับรถเลยไปไหนเห็นไหมเนี่ย นั่นแหละ
ไม่เห็น
พี่เขาไม่เห็นเพราะว่าพี่เราไปส่งไปข้างหลัง ว่าคราวนี้พวกเราอยู่ข้างหน้า ว่าตอนที่เรามาเราเดินมาจากโรงอาหาร
แบบหารายได้
ใช่
ไม่ใช่อังรีดูหนัง
ก็ จะหารายได้ แฟนคลับเข้าร่วมได้ไหม พรุ่งนี้นะครับมีงานที่ ทุกคนร่วมกันโหวตในงานของคมชัดลึกในสาขา LGBTQ+ รายได้ส่วนหนึ่งเราจะไปมอบให้กับ สำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย รับเพื่อให้ ใครว่างก็ มา
มันจะอยู่ตรง ตึกอำนวยนรธรรม
ตึกอำนวยนรธรรม เชิญทุกคนนะครับ ก็ถือว่าเป็นกำลังแบบกำลังทรัพย์ที่ทุกคนร่วมโหวตกันมา ในสาขาคมชัดลึกนะครับ ก็มาร่วมบริจาคกันได้ครับโอ้มาร่วมบริจาคมาร่วม เขาเรียกว่า
ร่วมงาน
ร่วมงานกันได้ครับ พี่เบสทานเยอะๆนะคะ
ได้ครับ
ค่ะ 3,500 ท่าน งานกี่โมงนะแม่ บ่ายโมง
บ่ายโมง
บ่ายโมงครับ มัมมัม เร็วมาก นวล ไปแล้วนะครับทุกคน 3,500 ท่าน เดี๋ยวพบเจอกันนะครับในงานวันพรุ่งนี้นะ ถ้าใครว่างก็มาเจอกันได้จ้า บ๊ายบาย